สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมจโรธนภัทรครับ
และแพรวาเซียค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวค่ะ
เย่มาเจอเราสองคนแบบนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากเช่นเคยนะครับข่าวแรกในวันนี้ครับจะพาทุกคนเนี่ยไปดูอาชีพเสริมของน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่จังหวัดยะลากันนะครับน้องๆเนี่ยรวมกลุ่มกันแล้วก็ทำปุ๋ยไส้เดือนขายเรียกได้ว่าเป็นการหารายได้เพิ่มในช่วงเรียนระหว่างเรียนอะไรแบบนี้นะครับเสียงตอบรับจากคนอื่นๆจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามกันได้กับน้องสุไลลา
ค่ะ อืม
หะหลีนะครับซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มกันครับ
ตอนนี้ปุ๋ยมูลไส้เดือนที่นางสาวสุไลลา หะหลี และน้องๆอีก 4 คนที่มาช่วยกันทำออกมาก็ไม่พอต่อความต้องการของลูกค้าค่ะ เพราะว่ายังไม่สามารถที่จะเพิ่มกำลังการผลิตได้ตามที่ต้องการ เพราะว่าทุกคนยังเรียนหนังสือกันอยู่ อย่างตัวสุไลลาเองตอนนี้ก็เรียนอยู่ชั้นปีที่ 3 คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ส่วนน้องๆก็เรียนอาชีวะบ้าง และบางคนก็เรียนมัธยมศึกษาบ้างค่ะ สำหรับจุดเริ่มต้นในการทำฟาร์มไส้เดือนก็เริ่มมาตั้งแต่ที่สุไลลาได้ไปเข้ารับการอบรมที่โรงเรียนพระดาบสจังหวัดสมุทรปราการค่ะ และได้เห็นป้ายไวนิลขายปุ๋ยมูลไส้เดือน เลยเกิดแรงบันดาลใจและก็อยากจะทดลองเลี้ยงเอง เพราะเห็นว่าลงทุนน้อย สามารถทำควบคู่ไปกับการเรียนได้ ซึ่งในตอนแรกทางพ่อแม่พี่น้องก็ไม่เห็นด้วยค่ะ แต่ก็ไม่อยากจะขัด เลยช่วยลงทุนให้ในเบื้องต้น พอเริ่มมีผลผลิตออกมา ก็นำไปโพสต์ขายทางสื่อสังคมออนไลน์ ในชื่อไลลาบอสเกษตรเราไปฟังสุไลลาพูดถึงวิธีการทำการตลาดในพื้นที่ค่ะ
ครั้งแรกในการขายลงเพจยังไม่มีการตอบ ของลูกค้าเลยสักราย แล้วพอมีแค่รายหนึ่งรายสองรายอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ จน ลง TikTok อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าขบวนการที่หนูทำหรือว่ากิจกรรมที่หนูได้ลงไปนั้นทำให้คนรู้สึกรู้จักมากขึ้น
สำหรับยอดขายในแต่ละเดือนนะคะ ก็ทำให้สมาชิกในกลุ่มมีรายได้พิเศษระหว่างเรียน จนแทบจะไม่ได้รบกวนผู้ปกครองเลยค่ะ และขณะนี้ก็เตรียมจะขยายกำลังการเลี้ยง จากที่มีอยู่ประมาณ 200 กะละมัง เป็น 500 กะละมัง ส่วนไส้เดือนที่เลี้ยงก็มีอยู่ 2 สายพันธุ์ค่ะ คือบลูสายพันธุ์ AF และพันธุ์ยูโรค่ะ
โอ้โฮขอปรบมือให้ก่อนเลยนะครับกับไอเดียแล้วก็ความขยันของน้องๆกลุ่มนี้นะครับคือจากเดิมตอนแรกเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ไม่สนับสนุนเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้น้องๆก็คือมีรายได้เป็นของตัวเองแล้วก็ยังแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ได้อีกด้วยสุดยอดเลยครับ
ค่ะ ใช่ จากจุดกำเนิดคือไส้เดือนเนาะใช่ไหม่คะจากเรื่องของไส้เดือนเรื่องปุ๋ยมาที่เรื่องของการปลูกผักบ้างดีกว่าแต่ก่อนจะพูดถึงเรื่องนี้ถามเจโร่ก่อนรู้จัก7สิ่งหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกอย่าง
ใช ครับ อืม ครับ
สโตนเฮนจ์ หรือเปล่า
รู้จักอันนี้เคยได้ยินตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ดูในสารคดีนะครับอย่างที่แพรบอกคือเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลางนะฮะก็คือหลายๆคนน่าจะเคยเห็นเป็นแท่งหินขนาดยักษ์แล้วก็
อ่า ค่ะ ถูกต้อง อายุกลาง ค่ะ
เรียงตัวเป็นวงกลมตั้งบ้างนอนบ้างแต่งงว่าเกี่ยวอะไรกับการปลูกผักฮะ
นอนบ้าง คือวันนี้ค่ะจะพาไปดูไอเดียของ2เกษตรกรพี่น้องเขาบอกว่าเขาปรับใช้คือเอาเรื่องของ สโตนเฮนจ์เนี่ยมาปรับใช้เป็นแนวคิดในการปลูกผักน่าอยากรู้ใช่ไหมคะว่าแนวคิดการปลูกผักแบบ
อืม อ้อ
สโตนเฮนจ์ จะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันค่ะที่ที่สวนคุณเรียมออร์แกนิกนะคะ
ครับ
ที่อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ
นี่คือสโตนเฮนจ์
โอ้โห อินเตอร์ซะด้วย สโตนเฮนจ์
สโตนเฮนจ์ก็คือการเอาหินมาตั้งธรรมดาไม่ต้องมีการมายึดอะไรเราใช้กระเบื้องแทนหิน
อ๋อครับ แล้วทำไมพี่เรียมถึงต้องเอาผักมาปลูกกลางน้ำล่ะครับ หรือว่าที่ไม่พอ
เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นสระธรรมดาพื้นที่1 ไร่แล้วเราเลี้ยงปลาแต่ว่าเราเลี้ยงปลาทั้งปีเราได้แค่ 20,000
เลี้ยงปลาอย่างเดียวเนี่ยรายได้ไม่พอเหรอพี่
ใช่ถ้าเราปล่อยไว้เฉยๆก็ไม่มีประโยชน์เราก็เลยเอามันมาใช้ประโยชน์และอีกอย่างเราจะต้องการพื้นดินในการปลูกผลไม้
เอ๊ะปลูกผักบนดินกับปลูกผักกลางน้ำมันดีกว่ากันยังไงเหรอพี่
ดีกว่าตรงที่ว่าเราไม่ต้องมาดูแลหญ้ารอบๆแปลงมันอยู่ในน้ำเนี่ยหญ้ามันก็ไม่รบกวนผักเราดูแลง่าย
ไอแนวความคิด สโตนเฮนจ์ เนี่ยพี่คิดคนเดียวเหรอครับ
ก็มีน้องชายคิดช่วยกันคิดกัน
และนี่ก็คือพี่รันน้องชายของพี่เรียมผู้ที่ช่วยกันคิดค้น สโตนเฮนจ์ กลางน้ำขึ้นมา
ความคิดจากสโตนเฮนจ์นะครับ ผมชอบดูสารคดีอยู่ เมื่อก่อนผมคิดว่าสโตนเฮนจ์เขาทำได้อย่างไร
นั่นสิพี่ผมก็คิดว่าเขาทำได้ยังไงกันเนี่ยพี่รันมีความคิดว่ายังไงอะครับ
เขาใช้หลักสมดุลของแรงโน้มถ่วงที่มันตั้งอยู่ได้เพื่อกระจายน้ำหนัก
อ๋อพี่ก็เลยใช้กระเบื้องมาแทนหินนี่เอง
ใช่ครับ กระเบื้องนี่เป็นกระเบื้องเก่าของโรงเรือนครับ แล้วไม่ผุคิดว่ากระเบื้องตัวนี้อยู่ได้ 20 ปีสบายครับ
แหม่ให้ผมเดานะผมว่าพี่เนี่ยจบวิศวะมาแน่ๆ
เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
อ๋อครับแล้วผักที่อยู่บน สโตนเฮนจ์ อะครับพี่เรียมปลูกอะไรบ้างแล้วดูแลยากไหมพี่
ตอนนี้จะเป็นกวางตุ้งค่ะรดน้ำเนี่ยเราใช้ระบบสปริงเกอร์ค่ะใช้ปั๊มน้ำสูบน้ำเนี่ยในนี้แหละรด
แหม่นี่ก็ถือว่าเป็นวิธีที่แปลกและฉลาดมากเลยนะเนี่ยสูบน้ำในบ่อขึ้นมารดผักและส่วนน้ำที่กระเด็นออกไปด้านนอกก็สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกโอ้โหถือว่าใช้หลักการหมุนเวียนที่คุ้มค่าจริงๆแล้วเวลาที่พี่จะเอาผักไปขายเนี่ยวันหนึ่งพี่ต้องเก็บเท่าไหร่อะครับ
เวลาไปขายอ่ะกวางตุ้งเนี่ยเราเก็บโลนึงก็จะได้ประมาณ100แต่เราไม่ได้เก็บกวางตุ้งอย่างเดียวนะเราต้องเก็บผักอื่นด้วยเฉลี่ยกันแล้วอ่ะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน20 โล
แสดงว่าเก็บน้อยๆแต่เน้นคุณภาพ
ใช่เราเน้นอย่างนั้นจริงๆเราจะยกของหนักก็ไม่ไหวเพราะว่าเริ่ม <laughs> อายุ <laughs> เยอะเยอะ
โอ้พี่ก็เลยเลือกใช้กระถางเบาๆอย่างโฟมใช่ไหม ผมเห็นบนเกาะกลางน้ำกับทางเดินน่ะกล่องโฟมเต็มไปหมด
มันมาจากการที่เราจะไม่ทำแปลงบนดิน เราอยากได้แปลงที่สามารถยกย้ายได้
แล้วพี่ไปหากล่องโฟมพวกนี้มาจากไหนล่ะครับ
ตามบริษัทแล้วก็โรงงานต่างๆ เพราะว่ามันมีการทิ้งเยอะ แล้วก็มีอันตรายถ้าไปเผา เราก็ไปเก็บมาไม่ต้องซื้อใช้แทนกระถางต้นไม้
กล่องโฟมที่ย่อยสลายได้ยาก แต่พี่เรียมก็ยังสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ แถมยังมีข้อดีอีกด้วย
ข้อดีของการใช้โฟมคือ 1 ไม่ต้องซื้อ 2 ช่วยใช้ขยะเขาให้คุ้ม 3 ช่วยเก็บความเย็นไว้ให้เราได้ด้วย ไม่ทำให้ร้อน
โอ้ย กล่องขนาดนี้ แล้วพี่ต้องใส่ดินขนาดไหนล่ะครับ
ในกล่องสูงๆเราไม่ได้ใส่ดินให้เต็มนั่น อะไรที่เราไม่ใช้ใส่หนุนไว้ก่อน เพื่อให้มันสูง แต่ไม่ได้ใส่ดินไปเยอะ เพราะฉะนั้นเวลานั้นมันจะไม่หนัก มันจะไม่แตก
กล่องโฟมก็ไม่ต้องลงทุน แถมยังได้เงินจากการปลูกผักกลับมาอีกต่างหาก ถือว่าเป็นแนวคิดที่แปลก แต่ได้ประโยชน์คุ้มค่าจริงๆ พี่เรียมคิดว่าการเป็นเกษตรกรเนี่ยมันดียังไงครับ
มันดีตรงที่ไม่ต้องมีใครมาสั่งเรา เราอยากจะปลูกอะไร อยากจะขายอะไร เราก็คิดแล้วเราก็ทำเลย
และทุกวันนี้เนี่ยพี่ภูมิใจไหมครับ กับการเป็นเกษตรกร
ภูมิใจค่ะ มันเป็นอาชีพที่เราตั้งใจทำ ตั้งใจจะเป็น และเราคิดว่ามันจะอยู่ได้ ยั่งยืน
เนี่ยแหละค่ะ นอกจากจะมีการปลูกผักกลางน้ำในแบบของ สโตนเฮนจ์ นะคือเป็นแรงบันดาลใจจาก
ครับ
สโตนเฮนจ์ เนี่ยยังมีการปลูกผักในกล่องโฟมด้วย
อืม
รีไซเคิลไปอีก ส่วนเกษตรทฤษฎีต้องใช้คำว่าเป็นเกษตรทฤษฎีแปลกแบบนี้
ครับ
พี่เรียมบอกว่าไม่ห่วงนะคะใครสนใจสามารถนำไปทำตามได้เหมือนกัน
อืม โอ้โฮชอบมากเลยเกษตรทฤษฎีแปลกนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมีการทำการเกษตรที่มีไอเดียแปลกแหวกแนวมากกว่านี้เนี่ยส่งมาให้เราดูหน่อยเดี๋ยวเราจะมานำเสนอ
แปลก จริงๆ ค่ะ
นะฮะกับเกษตรทฤษฎีแปลกชอบมากชอบมากนะ
ชอบมาก <laughs>
อ่ะหมดเวลาของ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวแล้วนะครับกลับมาติดตามได้ใหม่ทาง ALTV ช่อง4ทีวีเรียนสนุกครับหรือว่าทาง www.altv.tv
รวมถึง Facebook กับ YouTube ที่
ครับ
/ALTV4 ค่ะ Line @ ที่ @ALTV4 และอีเมลนะคะ ตามชื่อรายการเลย Have a News Day @altv.tv ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้จันโลกับแพรวขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ